ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ อี พี ที่สิบเจ็ดคันจำบ่ผิดนะครับบ่สิบเจ็ดกับสิบหกนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เริ่มกะสิเริ่มยากขึ้นมาเริ่มเป็น ลายแคนขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องอดใจก่อนทุกท่านนะครับ ระหว่างลายใหญ่ลายสุดสะแนนหลายคนเป้าหมายหลายคนเข้ามาในกลุ่มนี้หนึ่ง นะครับอยากเป็นลายใหญ่อยากเป็นลายสุดสะแนนอยากเป็นลายหน่อยลายยาวลาย สอยลายเซอย่างอันนั้นเป็นลายสั้นคู่แล้วลายปรมาจารย์ทิวลี่ก็ได้เรียบเรียงขึ้นมาแล้วนะครับในหนังสือนะครับบางคนอ่านไปแน่ก็เป็นแล้วบางคนอ่านบ่ได้เป็นผู้ใดอ่านโน้ตได้เป็นแล้วสามารถ ฝึกล่วงหน้าได้เลยเด้อครับพี่น้องสามารถอ่านไปล่วงหน้าได้อันนี้ทิวลี่เพื่อคนที่ อ่านบ่ทันเป็น เริ่มจากศูนย์ให้เพิ่นคอยไต่เต้าไปเรื่อยๆคอยย่างขึ้นบันไดผู้ใดฟ้าวก็คือก้าวขายาวๆเลียนไปยาวๆเลยเด้อครับพี่น้องเอามื้อนี้สิมาเว้าในถึงเรื่องลายลำพื้นนะครับ ลำพื้นโบราณหรือว่าหาลัง คนเขาเอิ้นลายหยังเนาะลายลก ลาย ลายผีฝ่าก็ว่าได้เด้กับมันก็ลักษณะนี้นะครับ ลงควงหมู่นี้ ลายขับโสมลักษณะเดียวกันประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าทิวลี่ก็สิพาอ่าน คือเก่าอันดับแรกนะครับอ่านคือเก่า อืม นับคือเก่าเด้อครับนับอ่าบ่ได้บอกกันยากดอกบาดนี้ ว่าทิวลี่สิพาว่าไปเลยเด้อ เลโดเลมี เลโดเลมี เลเลเลลาทีลาเลลาทีลาเลลาทีลาซอนลา เลโดเลมี เลโดเลมี เลเลเลลาทีลามี เลเลเลลาทีลาซอนลาเลโดเลมี เลเลเลลาทีลาซอนลา ลำพื้นหรือว่าลายแคนโบราณ นะครับมันก็มีเอ่อ มันมีหลายทำนองนำกันนะครับอันนี้สิเป็นทางทางลาวมั้งครับ ลำพื้นทางอุบลทางลาวมันเขาเจ้าสิเป่าจังซี่แหละครับ เอาเอาอ่า ขีดสูตรมาปิด เสียงลาไปเด้เสียงลาลากะ คล้ายๆว่าเป่าแคนประกอบคำเว้าประกอบหมอลำไปซื่อๆหมอลำพื้นก็คือจั่งเว้าเอานี่เป็น อ่าหมอลำที่เก่าแก่ที่สุดเขาก็ว่าหมอลำพื้นแหละครับพี่น้องหมอลำพื้นนี่เกิดจากที่ว่าลำอยู่ผู้เดียวนะครับแล้วก็เป็นหมอลำพื้นบ้านเขาว่าลำพื้นๆบ่มีฮ้านบ่ได้มีหยัง อ่าเริ่มแรกเลยสิ เขาว่าเกิดจากผู้ชายนะครับเพราะว่าผู้ชายสิได้เป็นหมอลำ หลายกว่าแม่หญิงนะครับหมอลำที่เกิดก่อนนี่คือคือหมอลำผู้ชายเขาสันนิษฐานมาว่าจั่งซั้นเพราะว่าหนึ่งผู้ชายได้บวชนะครับได้บวชแล้วความรู้นี่สิหลาย พระนี่เขาว่ามีความรู้หลายกว่าคนเป็นครูพู้นเดะผู้ใดเป็นหมอลำจั่งซี้ อ่าคนนี่สิเชื่อถือหมอลำหลายกว่า หลายกว่าไอ้ครูในโรงเรียนพู้นเดะ ครูแรกแรกสมัยแต่กี้ก็เป็นพระนี่แหละครับพี่น้องเป็นพระเดะครับสมัยโบราณสมัยดึกดำบรรพ์เป็นพระ ได้ร่ำได้ศึกษาได้เพราะว่าโรงเรียนก็อยู่วัดนะครับพี่น้องเพราะนั้นแล้วผู้ใดเป็นผู้ชายนี่สิได้ความรู้ได้นิทานได้บาลีก็ได้มาแตกออกเป็นกลอนลำได้แตกออกมาเป็นหมอลำบัดนี้บัดนี้จักกล่าวเรื่องบาเบา คู่รู้เนานครกาสีบ่มีมองมัวก็สิว่าไป แดนแทดีแดดีแดนแท เดดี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 ลาดีลาดีลาทีลาดีลาทีลาสอนลามีผู้มีผู้ไอ้ทักมามีผู้แคปแคปหน้าจอไอ้แคปแคปโน้ตตัวนี้มาทักมาถามในกลุ่มอยู่นะครับมื้อนี้ถึงคิวแล้วเด้อสอนฮอดแล้วเด้อลายลำพื้นนี่ เลโดเรมี เลโดเรมี เลเลเลลาทีลาเลลาทีลาเลลาทีลาซอนลาเลโดเรมีเล โดเรมีเลเลเลลาทีลามีลาทีเลเลลาทีลาซอนลาเลโดเรมีเลเลเลลาทีลาซอนลาก็คือกลับไปกลับมาคือเก่าแหละครับพี่น้อง กลับไปกลับมาครับตีดาดีแดงไม่อยู่ซ้ำนี่ นะครับ นอกนั้นก็ไปตามกลอนลำอันนี้ทิวลี่เอาแต่เข้าโค้งเอาแต่หัวใจหลักมันเอาแต่ อ่าจังหวะที่เขายืนพื้นไว้ให้หมอลำลำนะครับมาสู่พี่น้องฝึกหัด นะครับ คือสิบ่ยากหรอกตี้เพราะว่าผ่านมาหลายคลิปแล้วนะครับผู้ใด อ่าคล่อง ขัดข้องหรือว่าสงสัยอันใดบ่เข้าใจหม่องใดให้แคปมาถามทิวลี่ในไลน์ได้เลยเด้อแทแคปมาโน้ตนี่ก็อยู่หน้าที่สี่สิบนะครับให้พี่น้องเปิดไปนะครับอ้าวว่าทูที่ว่าไปพร้อมกัน เลโดเลมี เลโดเลมี เลเลเลลาทีลาเลลาทีลาเลลาทีลาซอนลาเลโดเลมี เลโดเลมี เลเลเลลาทีลามีเลเลเลลาทีลาซอนลาเลโดเลมี เลเลเลลาทีลาซอนตามบัดนี้ ก็ว่าไป ก็ว่าไปเด้อครับพี่น้อง นั่นก็สิอยู่ประมาณนี้ บ่ยากหรอกเนาะทำนองได้แล้วอ่าทำนองคันบ่ได้กับ เปิดกลับไปกลับมาเป็นหยังคือสอนเร็วแท้นะครับมันควรสิสอนเร็วได้แล้วนะครับเพราะว่าฝึกมาหลาย อี พี แล้วนะครับทิวลี่สิบ่ค่อยเว้ายาวนะครับสิเว้าโน้ตก็สิหาสั้นๆเพื่อกระชับเพื่อให้พี่น้อง ได้จำได้ง่ายแล้วก็ได้ฝึกได้เป่าเป็นได้เร็วเว้าง่ายบาดนี้ครับคันเป่าเป็นเร็วปั๊บแล้วได้ตัวนี้ได้ตัวนั้นตัวนี้แล้ว มันก็สิแตกฉานไปนะครับอ่ะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปอ่านหนังสือ นะครับแล้วก็ แคปมาหม่องใดมันผิดหม่องใดบ่ถูกแคปมาบอกทิวลี่หรือว่าสงสัยอันใดแคปมาเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณพ้อกัน อี พี หน้าใกล้แล้วใกล้สิฮอดลายใหญ่ลายสุดสะแนนลายน้อยลายซอยแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใจเย็นๆนะครับทิวลี่นั่งอยู่นี่สอนอยู่นี่เบิดมือเบิดเว้นเทียสิตัดต่อแล้วเทียสิ เอาลงให้พี่น้องได้นะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนเพราะว่าคันไลฟ์สดนี่มัน มันถามได้อยู่ก็จริงแต่ว่ามัน ภาพมันบ่คุณภาพแล้วก็เสียงแล้วก็มันมีผิดมีขัดแล้วมันเป็นบ่พร้อมเป็นคือเป็นดูบ่ดีนะครับพี่น้องอ่ะก็เลยว่าเฮ็ดให้มันดีที่สุดให้พี่น้องเข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็โน้ตเป็นมั่วซั่วทั่ว บ่ได้จัดระเบียบดีๆนะครับอ่ะถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของทิวลี่เองนะครับ อันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆเปิดเบิ่งหนังสือแล้วก็ว่าไปพร้อมกันเด้อครับพี่น้องมันจังสิได้นะครับอ่ะขอบบุญขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังตลอดนะครับแล้วก็เชื่อถือเชื่อมั่นในทิวลี่นะครับบ่มีหยังหลายโน้ตมีซ้ำนี่ทิวลี่ว่าให้ฟังทำซ้ำนี่มือละซ้ำนี่ฝึกมือละเล็กละหน่อยน้ำมันหยดเทละหยดเทละหยดเต็มแก้วเองนะครับเต็มไหเต็มนั่นเองความรู้คือกันค่อยเอาเทละหน่อยๆนะครับ หวังว่าสิเป็นประโยชน์เด้อให้พี่น้องขออวยพรพี่น้องเป็นทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใดอยากมาหาทิวลี่โตต่อโตอยากมาฝึกเอาความแค้นคักมายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ